ต้มจืดทำอะไรน้อง
อ่ามาครับกล่องเวลสามนะครับแต่
เฮ้ยแล้วพ่อเราไปไหนน้อง
ไปซ้อมครับ
ไม่ที่อะไร
เขาไปซ้อมกันอ่ะ
เอาไปซ้อมสตาร์คอมมูกันรวม
ใช่ใช่
ออสตาร์กัน
เอ้าพี่ชายคนนี้นี่
ครับ
ผมไม่รู้ผมจะไปเอาเคสมาจากไหนตั้งเยอะมันเป็นพันเคส
ขอกินข้าวก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
เป็นบาป
ครับ
แต่แบบเจ็ดเคสมันก็น่าเกลียดไปนะ เอาจริงป้า
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อผม drop ผม drop ทิ้งไม่หมดแล้วอันนี้ผม drop ทิ้งไม่หมดแล้ว
แก๊งอะไรครับเนี่ย
ใช่เหรอ drop ทิ้งจริงเหรอ
ใช่พี่
จะดูกูกินไหมกูกินให้ดู
อันนี้เช็คได้ใช่ไหม
อ๋อน่าจะหลอกน่าจะหายวันนั้นวันนั้นเห็นว่าเซิร์ฟล่ม
อะไรนะครับ
เนี่ย
อ๋อมันเพิ่งเปลี่ยน
คือสรุปเราก็มีเจ็ดเคสอย่างนี้
ครับพี่
ชื่ออะไรครับ
เอางี้
แล้วมันเราจะ drop ทิ้งได้ไงมันไม่มีเราลองดูได้ยังว่ามัน drop ทิ้งได้ไหม
มันมีพวกพวกปืนหมอไหมผมไปเดินแล้วก็
หมอบินไปไลฟ์ทุกกี่โมง
แล้วก็ยิงแล้วก็ชุบอะไรได้
ไปทุกกี่โมงเหรอครับผมจะไปดู
แบบนั้นไม่ได้มันมันถึงไม่ได้แต่แต่บอลรู้รู้แล้วใช่ไหมว่าสกอร์สกอร์เคสนี่มัน drop ทิ้งไม่ได้เนี่ย
โอเคครับพี่รู้รู้แล้วครับพี่
วุ้นแปลภาษา
แล้วมันพอพี่มีวิธีไหมครับพี่
มีเราก็ลองไปถามหมอที่มันพอมีวิธีไหมลดอะไรได้ไหมนู่นนี่นั่น
หมอก็ให้ผมมาหานายกนายกก็ให้ไปหาหมอนะพี่เนาะ
ไม่ใช่ ที่ไปคุยกับหมอเพราะไม่ใช่ที่คุยกับหมอเพราะหมอเขาต้องเป็นคนประเมินเราแล้วถ้าเราเราก็ถามว่าเออถ้าสมมติว่าเคสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่เขามาสม่ำเสมอทุกวันอย่างงู้นอย่างเงี้ยได้ไหมถ้าหมอเขาให้มันก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะประเมินประเมินโดยหมอผ่านแต่เคสเราอ่ะมันต้องพันกว่าเลยนี่
แก๊งเรานี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเรามีเจ็ดเคสเนี่ยเลยเนาะ
เมื่อบอกนะรอน
เจ็ดเคสเลย
อ๋อผมไปกับหมออีกคนนะครับ และผมก็ให้หมออีกคนชุบครับเพราะว่าผมรักเขาครับ
ฮัลโหลนะ
หมอคนไหน
ก็หมอที่ชื่อว่าสเตฟาน
ลูกลูกลูกนะ
สเตฟาน
ครับ
อ่ะแล้วเราไม่เก็บเคสอ่ะเราก็รู้
เว้นจริง
ว่าเราต้องเก็บเคส
ของผมพอดีสเตฟานเขาอยากได้เงินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปถามเขาก่อนแล้วกันว่า
เว้นก็ถามเขาดีว่าแบบถ้าไม่เป็น
ตอนนี้ตอนนี้สเตสเตฟานออกหมอไปแล้วครับพี่ ส่งส่งเราผมจะตัวนะพี่
โอ้ยบอล
ผมอยากตายว่ะ
เอง
ผมอยากตายว่ะ
เราแล้วเราไม่เข้ามาล่ะเนี่ยเช็คเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้ามาเนี่ย
ผมไม่ผมไม่ว่างมาเป็นหมอไงพี่ผมไม่ว่างผมเข้ามาผมไม่เข้าเวรอะบางทีอะผมมันวัยรุ่นเลือดร้อนอะผม
เออเห็น
ไม่รักการรักษา
พี่เห็นโอชาเขามาเป็นหมอด้วยนะ
ใช่แต่เขาน่าจะเสร็จแล้วล่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่คนสาว
ใช่เหรอ
ถามโอชาดีโอชาเสร็จหรือยัง
อะไรอ่ะแล้วทำไมทำไมผมผมไม่เสร็จครับ
ไม่ก็คือหมอเขารู้อยู่แล้วว่าพวกเราอ่ะเป็นเคสอาสาเขาช่วยอยู่แล้วเขาอาจจะให้เราหมอเขานิสัยดีมีน้ำใจจะตายเขารู้ว่าบอลแบบเออเป็นเคสอันนี้มาโอชาเป็นเคสนี้มาเขาก็อ่ะงั้นก็ไปเคสง่ายๆ airdrop อย่างเงี้ยได้หลายเคสเก็บได้คือทำอ่ะพันแปดอะแน่นอนมันไม่ถึงสิบวันหรอกถ้าเราทำจริงๆอ่ะ เขาช่วยเขาไม่ใช่ไม่ช่วยเขาช่วย
เอา ลดลดลดให้ผมหน่อยได้ไหม สักพันหนึ่งได้ไหมพันหนึ่ง
ถ้าถ้าลดพี่ก็ต้องแปลว่าถ้าพี่ลดให้บอลมาตรฐานของพี่ก็ต้องลดลงอ่ะ
ไม่แต่ผม
พี่พี่ว่ามันลดไม่ได้นะ
เอางี้ถือว่าเราเคยเป็นแฟนกัน ได้ไหมพี่ลดให้แค่แปดร้อย
ไม่เคยเป็นแฟนบอลนะดิบอล
พี่เคยเป็นแฟนผมในชีวิตจริงไงพี่แกล้งลืม
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว แล้วคุณไข่มีมีมีแฟนแล้วแล้วเหรอครับ
อุ้ยพี่
อะไรนะ
โทษโทษครับ
เอาไว้เอาเรื่องนี้ไว้ก่อน แต่บอลไม่ได้พี่ลดให้บอลไม่ได้ถ้าพี่ลดเคสอื่นก็ต้องลดเพราะไม่งั้นมันจะมันดูมันไม่ได้เป็นมาตรฐานเลยไง
คือพันแปดร้อยเคสใช่ไหมพี่พันแปดร้อยเคสใช่ไหมผมผมไม่ได้ตั้งเป้าคือไอ้เรื่องวันอะผมไม่รู้ แต่เรื่องเคสอะคือต้องพันแปดร้อยเคสเลยเหรอพี่ แต่ผมสามารถไปคุยกับหมอได้ไหมว่าเออแบบลดให้ผมสักนิดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
หมอเอาเธอชัวร์ง่ายๆเลย คือเอาง่ายๆหนึ่งพัน
อืม แปลว่าไม่มีเหรอ
แปดร้อยเคสคือจบเลยบอล
ได้
หมอเขาบอก
ได้ ได้ถ้างั้นเดี๋ยวไอ้ไอ้เหรียญนี้มัน drop ทิ้งไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปทำให้มันครบหนึ่งพัน
หมอหมอเขาช่วยจริงๆหมอช่วย หมอเขาช่วยหมอเขา
เอ้าได้
หลายไปถาม
ได้ พี่ได้
คนที่เป็นอาสาเลยมันไม่อยู่อยู่ไม่ถึงสิบวันจริงบอลมันอยู่ไม่ถึงสิบวัน
เดี๋ยว
ถ้า
เดี๋ยวผมไปหาพวกคนตายอ่ะแล้วก็พวกแบบ
ทำจริงๆอะ
airdrop ผมผมไปทุกอันเลย airdrop ผมไปทุกอันเลย
ก็ก็คุยกับเขาดีๆว่าเราเออเราเคสนี้เราไปแล้วนะก็ไม่ต้องมา
เออ มัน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 มี
เดี๋ยวก็
quest แบบนี้ด้วยนะ แบบตายเยอะๆแล้วเราแบบชุบออทั้งหมดแบบไม่ต้องชุบหลายรอบอ่ะ
ในกิจกรรมไงในกิจกรรมไง
อืมมันชุบทีเดียวหมดเลยนะคือขึ้นทีแบบสามสิบสี่สิบคนอ่ะ
เพราะไอกิจกรรมมันใช้อได้อะกิจกรรมมันใช้อได้ไง
เออพี่ ผมจะไปทำอย่างนั้นแหละ
แต่ไม่แต่ไม่ใช่ไปใช้อกับคนที่เขาไม่ได้ตายนะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแบบเคสธรรมดาปกติใช้ไม่ได้นะเคส
อ๋อเนี่ย super revive เนี่ยนะ
ใช่ super revive ใช้ได้เฉพาะกิจกรรมเท่านั้น
เออได้ได้พี่ได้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 ไปเป็นพี่
อย่าไป พันแปดร้อยเคส
ผม ผมจะรีรีหลอนให้ผมหน่อยได้ไหมพี่
พันแปดร้อยเคสไม่ได้
โอเคครับพี่ทอสพี่ทอสไปพี่พี่ทอสเดี๋ยวผมจะปลดปลดออกไปหาพี่นะครับพี่ชายแต่ตอนนี้
ขอว่าบอลทำจริงๆอ่ะพี่ต่อเขาไม่ต้องมารอบอลหรอก
ครับพี่
บอลบอลบอล
พี่
แค่เจ็ดเคสเองเจ็ดเคสเจ็ดเคสคือน้อยมากเลยนะบอลพี่คิดว่าเออ
ก็ ผมชอบคริสเตียโนโรนัลโดเพราะว่าโรนัลโดเขาเป็นเป็นเบอร์เจ็ดผมก็เลยอยากมีแค่เจ็ดเคส
โอเคงั้นก็วันนี้ก็คงไม่ผ่านละบอลเออ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันหลังถ้าถ้าอย่างนั้นแต่แต่พี่ไข่หวานแบบลดไม่ได้จริงครับพี่
พี่ลดไม่ได้ถ้าพี่ลดเคสอื่นก็ต้องลดลงด้วยเหมือนกัน
โอโอเคครับพี่ได้เลยครับพันแปดร้อยเคสนะครับพี่
บอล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 วิปเปอร์นะ
ขอกอดพี่ด้วยได้ไหมหนึ่งทีพันแปดร้อยเคสอย่างเงี้ย
ไอบอลไอบอล
นะพี่ซอสผมเอาไว้พี่แป๊บเดียว
ถามให้หน่อยถามให้หน่อยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ผม แป๊บเดียว ถามว่าอะไร
แกล้งแกล้งถามให้หน่อยดิว่า ถ้าพี่ไม่มีแฟนนี่ผมจะขยันทำพี่มีไหมกูอยากรู้
ดูเขามีหรือเปล่าใช่ไหม
เออมึงจะบอกว่ากูบอกนะ
เขาขาวนะ
เออใช่เหรอ
ฮัลโหล
ไปยังเนี่ยบอลไปยังเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วพี่มีแฟนหรือยังพี่
เขาเสียใจใช่ไหม
ทำไมหรอ
ก็ถามดูว่าพี่มีแฟนหรือยังครับ
หนูไม่ลืมหรอกคุณน่าจะลืมหนูมากกว่า
ถ้าบอลถามพี่บอกว่ามีแล้ว
อ่าถ้าพี่ถ้าพี่ต๊อดถาม
คิดดูอีกทีละกัน
พี่พี่ เฮ้ยพี่ต๊อดแบบนี้
เอ้ย
มีโอกาสนะพี่ มีโอกาสนะแสดงว่าเขามีใจพี่นะเขาถามผมบอกว่ามีแล้วนะ
ถ้าถามอยู่กับคนหัวแดงคนนั้นน่ะ
ไปเถอะพี่ไป เหมือนก็เหมือนรูปในทวิตนะพี่เหมือนรูปในทวิตอะพี่ต๊อดพี่ต๊อดอย่าอย่าอย่าให้มันมันมาอีกรูปหนึ่งเลยพี่
ใช่หรอตรงนี้พวกคุณก็คุณไม่ใช่หรอกับน้องในแก๊งหนูอ่ะ
มาอย่างนั้นมองเครื่องบินมาพี่ไป แล้วเปาเปารันอีกแล้วไงเปาอะ
มีเขามาบอกหนูว่าคนหัวส้มๆใช่คุณหรือเปล่า
รันอีกแล้ว
เฮ้ยบอล
ครับ
อะไร
จริงไหมเนี่ย
พี่
ไม่ไม่ค่ะ
เออเอางี้เขาไม่มีเขาไม่มี
อืม ไม่ค่ะไม่
เขาไม่มีพี่
ครับเจอกันครับเจอกันครับ
โอกาสมาเขามีใจเอางี้เขามีใจพี่จริง
ใครใครใครมีใจ
ไอหวานไอหวานมีใจพี่ต๊อดจริง
มีใจให้ต๊อดนะ
ใช่
ไม่ใช่พี่เขาบอกว่าเขามีแล้ว
ไม่มี
<laughs>
มีแล้วอะไรไม่มี แล้วแล้ว
มันก็มันก็มาแลกกล่องจูนวะ
พี่เออพี่ก็มาแลกของจูดิ
เออว่ะ
พี่ก็อาจจะได้สี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เขามีแล้วแล้วเขาแอดมินอีกคนไม่ใช่แฟนเขาเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้นั่นด้วย
เขาไม่มีต๊อดต๊อดโสดเขาโสด
เออเขาโสดจริงถามพี่ไปเขาโสด
จริงไหมเนี่ย
เออโสดโสด
จริง
ฮัลโหลครับอันนี้เป็นไป
มีพันแปดร้อยเคสนะพันแปดร้อย
ไปไปไป
ครับพี่
เคสนะ
ฮัลโหลครับนายกไปไปเลขอันไหนได้บ้างครับ
นะครับ
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แฟชั่นนะครับ
กล่องจูน อ๋อกล่องแฟชั่น
ให้เขาใส่พี่พี่พี่บอกให้เขาใส่แฟชั่นให้ดู เอามาคนเดียวนะพี่
พี่บอกไปดิบอกไปดิพี่บอกไปดิ
บอกว่าอะไรบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
ไปดิ บอกให้เขา
พี่อยากแลก
เขิน
มาใส่
แฟชั่น
จนควยบิดหมดล่ะ
พี่อยาก
แลกตรงไหนแลก
ใส่ให้ดูหน่อยว่ามี
แลกแฟชั่น
แลกแลกยัง
ใส่
อะไรบ้าง
ไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไปเอ้ย
ไอไอบอลมันเคยเห็นแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ผมว่าชื่อพี่กับชื่อเขาแม่งก็คล้องจองกันได้ดีอะ ไม่เป็นไร
อยากแลกแฟชั่นแลกแลก
บอกว่าไงนะคะพี่
อยากแลกแฟชั่นเหรอครับแลกยังไงเอ่ย
นี่ไงโต๊ะโต๊ะ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
นี่ไงโต๊ะโต๊ะนี่
ใส่เพราะใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมครับเพราะ อยากอยาก อยากเห็นอยากแลกอะครับว่าไหนมันสวยบ้างอะอันของใหม่อะครับ
นี่ไงอันนี้ของใหม่ไม่ใช่หรอ
ของของ
อันนี้
มีมีมีให้ดูไหมครับ
ไอบอลไอบอลไอบอล
อ๋อมีมีมี
ใส่ใส่ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
บอลมาดิบอลมาดิบอล
ไปไหนอะพี่ไหนใส่ให้ดูหน่อยครับ
ใช่ไหม
โอ้สวยครับอันนี้อยากสวยอยากแลกเลยอะ มีอันใหม่อะครับมีอีกไหมครับ
เนี่ยเนี่ยอันอันนี้มันเป็นฮาโลวีนอันใหม่ล่าสุดเลยแต่อันเก่ามันจะเป็น
เนี่ยครับไอไอ
อันที่พี่แลกไปตอน
ไอตัวสีฟ้าฟ้า
ไข่หวานกับต๊ะไข่เหม็น
สีฟ้าๆหรอนี่ปะ
ใช่ครับ โห น่ารักเนาะ
น่ารักไหมพี่เออ
น่ารักครับน่ารัก
แฟชั่นเหรอครับ
แฟชั่นเหรอครับ
เออทั้งสองเลยครับทั้งคนทั้งเขาเลย ทั้งแฟชั่น
อันนี้ไข่แนะนำอันนี้เลย
อันไหนครับผมจะเก็บเอาไว้ แนะนำหน่อยครับ อ๋อที่มันมีไข่ข้างบนสามอันนั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ชื่อของจองแล้วนะเหมือนแบบไข่หวานเลยข้างบน
ใช่ครับไข่หวานกับไข่เหม็นนะเนาะ ชื่อของจอ
เฮ้ย พูดอะไรเนี่ยบอล
ชื่อพี่ไง
นะครับ
แนะนำไออันนี้อันไอ
ได้ครับผมผม
ดอกไม้ลอยอะ ดอกไม้ลอยอะพี่
อ่า
คุณคุณชอบอันไหนอ่ะ
แต่อันนี้ของน่าจะ
คุณคุณนายกชอบอันไหนมากที่สุดอะในแฟชั่นผมอยากซื้อเก็บไว้อันสวยๆอะ
อันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้าจะเล่นแฟชั่นราคาขึ้นอะแนะนำให้เป็นดอกไม้ลอยๆอะ
เอออยากแบบคุณค่าทางจิตใจอะครับชอบอันไหน
ราคาน่าจะขึ้น ถ้าถ้าชอบอืม ชอบแค่ถ้วยอย่างเดียวถ้วยอันบนอะกับ ไอดอกไอดอกไม้ลอยรอบตัวแต่ที่เหลือคือไม่ค่อยอะ อันนี้บอลเหมาะกับบอลอะไอตัวสีฟ้าอะ
ตอสชอบอันไหนตอส
ชอบอันนี้ครับ <laughs> ชอบแฟชั่นอันนี้
อันไหนอ๋อสีบ้าพี่สีบ้าเหรอ
อันไหนครับอันไหนอันไหน
อืม
อันเนี้ย
อันนี้มันใส่ยังไงอะ
เอออันนี้ใส่แล้วติดตลอดเลยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ผมซื้อ
อันไหนครับ
อันเนี้ย
ไอข้างหลังนี่เหรอสีฟ้านี่เหรอ
ใช่ไหมใช่ใช่สีฟ้าไหม
ครับ
หรือสีดำ
ตามตัวนี้เหรอ
อ๋อ
โอ้ใช่ครับใช่ครับชอบสีนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับหมีกอดใช่ครับใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับหมีกรอบที่ผมชอบหมีกรอบนะ
ใช่ครับ
เออ
อยากเป็นแฟชั่นเลยเนาะตอนเนาะ
ผมผมจะไปซื้อพี่ผมจะแลกอันนี้นะ
อ่า
ไอ้ถ้วยเนี่ยที่ใช้อันนี้สองอะและอันนี้ยี่สิบห้า
อืม
เออ
เก็บเอาไว้
เอาดีๆพี่
ไข่เค็ม วี เอสไข่หวาน
ไม่บางทีบางทีถ้าก่อนพี่แรกเลยพี่ต้องรู้ว่าหมดเขตตอนไหนพี่ก็ขอเบอร์เขาไว้ดิเผื่อพี่โทรมาถามนะ
เออเออเออ
เออมีมีเบอร์ไหมครับ ผมเพื่อ
อ๋อเบอร์มือถือมาไปติดต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เก้าศูนย์สี่แปดสี่หกครับ
เก้าอะไรนะครับ
เก้าศูนย์สี่แปดสี่หก
เก้าศูนย์สี่แปด สี่หก
ครับผมผมเห็นผมจุดไปไหมครับ
จุด
อ๋ออ่าเรียบร้อยค่ะ
แล้วขอเบอร์เขาไปทำไมเหรอ แลกแฟชั่นใช่ไหม
เผื่อโทรมาถามเรื่องแฟชั่นใช่ไหมพี่ พี่เมมอยู่เมมอยู่ ฮะพี่เมมว่าหลอกง่ายเหรอเอาดี
ไม่ใช่เขียนว่าแอดมินไข่หวาน น่ารัก
ๆ
<laughs> ครับ ขอบคุณนะครับที่แนะนำผมจะเก็บซื้อตัวตัวไอ้ที่มันมีไข่ข้างบนอะ
ครับ
สามตัว อันนี้อันนี้มาทุกวันเลยไหมครับ
อ่ะ
ทุกวันค่ะทุกวัน
พี่พี่พี่ตาดูดูตรงหน้าเสื้อคู่ดูดูดู
เนี่ยแฟนเขามาแล้วเนี่ย
มาแล้วตัวจริง
ไม่
ไม่ใช่
มาแล้ว
วาเลนวาเลนหรือเปล่า
ไม่ใช่ยังไม่รู้ไม่รู้จัก
เออมาเล่นมาเล่นมาเล่น
ใช่น้องใช่ใช่ใช่พี่เปาเลยครับพี่
เออเราเล่นเราเล่น
ตัวจริงเข้ามาแล้วไง นั่นแหละ
ไอตอนนี้ติดแฟนพี่อะตอนน้อง
เออ
อืมอ๋อแฟนพี่เหรอ
ไปพี่ตาไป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 เปิดเพลงหัวสำรองฟังดีกว่าพี่
หยอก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  กูก็จักกระโดงกับผัว
เขามีแฟน
ครับครับ
กระทืบอะ
แล้วไม่ใช่เหรอตอสถามเขายัง
ฮะ เอ่ออะไรพี่
เขามีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
มีมีแล้วเหรอครับ
อะไรนะ
มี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 แฟนแล้วเหรอ
ถ้าเป็นบอลถามถ้าเป็นบอลถามมีแล้วค่ะพี่เปาถามมีแล้ว
โอ้โห
พี่เปาถามมีแล้ว
พี่เปาเราเจ็บว่ะ
พี่อะไรนะ
พี่เปาถามผมมีแล้ว
ไม่แต่ว่าพี่เปาจับปลาสองมือได้นะครับ
เอ้า พี่เปาไม่เกี่ยวอยู่แล้วไปถึงพี่ต๊อดนะครับ
ไม่ค่ะแค่บอกบอกไว้
มาผม เอา
มันอยู่ที่คนถามค่ะ
โอ้โห
คำตอบอะ
หมาย
แล้วทำไมพี่เปาถึงบอกต้องมีแล้วด้วยอะครับ
มีมีมีแล้วหมายถึง
พี่เปาเราเจ็บพี่
ข้างข้างในหรือข้างนอกเอ้ย
โอ้โหเจ็บว่ะกู
ข้างในข้างนอกอะครับ หมายหมายถึงครับ
กูผิดอะไรเนี่ย
ไม่ตอนเขาบอกว่าแล้วแต่คนถามไงถ้าตอนถามอาจจะมีคำตอบหนึ่งก็ได้
พี่เปามาเปิดเปิดเพลงผัวสำรอง
พี่ยังไม่ได้จะจีบอะไรเลย
<laughs> ไม่ใช่แค่บอกเฉยๆบอกว่ามันอยู่ที่คนถาม
เอาแล้วถ้าพี่ต๊อดถามนะครับ
เออนั่นน่ะ
เอางี้พี่เปาถามเองก็พี่เปาถามไหมใครไหวไม่แฟนยังครับ
มีแล้วค่ะพี่เปา
แล้วพี่เปาถามล่ะ
เออแล้วแล้วแล้วมียังครับ
ยังไม่มีค่ะจีบได้
โอ้
เฮ้ย
ย ไอ้เหี้ย
พี่ตอนพี่ชาย
จะแบบฝาขัดหม้อก็ไม่บอก
เอาดีๆพี่ เขาได้ชอบแบบสักพวกสักพระพิสักพระพิฆเนศไว้ด้านหลังอ่ะ
จริง จริงจริง จริงจริงเหรอครับ จริงไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะมันอยู่ที่คนถามเลยคำตอบของใครอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เราพี่เปาพี่เปา
โอ้ดีดีครับ
เอ่อ
พี่เปา
ดีดีดีครับ
ไข่หวานมีแฟนยังครับ
เปาพอพอได้แล้วพี่พอพอ
มีแล้วค่ะพี่เปา
เลิกเลิกพยายามได้แล้วพี่เลิกพยายามได้แล้วพี่พี่เปา
มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะพี่เปา
เลิกพยายามได้แล้วพี่พี่เปามานี่พี่มานี่พี่มานี่พี่เลิกพยายามพี่
ชอบหนุ่มหน้าศูนย์พี่
ดีครับดีดีครับดีดีผมจะมาทุกวันเลยครับ
อ้าวตอนนั้นบอกร้านที่นู่นไง
มาทุกวัน
เออโอเคค่ะอันนี้ดูจะดูแฟชั่นอีก
ไม่ไม่รันแล้วยุบยุบเลย
คือ
ไหม
พี่พี่
ผมผม
พี่
เดี๋ยวมา
ผมอยากรู้ว่า
ต๊อดพี่โดนยุบเลย
ดูครับเดี๋ยวมาดูมาดูวันละตัวครับ
ผมอยากรู้ว่าแล้วแบบทำไมต้องทำไมกับไข่ทำไมพี่เปาถึงมีแฟนแล้วทำไมกับต๊อดถึงไม่มีแฟนนะครับพี่เปาไม่เข้าใจ
โอเคได้ค่ะ
เกิดมาจะ
เพราะ
ขอคำตอบ
สามสิบปีเพิ่งเคยเห็น
พี่เปามีแฟนแล้วไง
น่ารัก
หมูป่าเขิน
ไม่มี
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่า
ไม่เข้าใจเลย
พ่อมึงอะเกิดมาจะสามสิบปีเพิ่งเห็นหมูป่าเขิน
มันไม่เห็น make sense กันตรงไหนเลยอ่ะพี่ยังไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะพี่ก็คุยกันดีกับไข่หวานมาตลอดไม่ใช่หรอเรารู้จักกันมาก็หลายปีแล้วอ่ะ
เอาง่ายให้ผมพูดตรงๆไหม ก็ก็เขาเอาง่ายเขาไม่ได้มีใจให้เปาอ่ะ
ฮะ
เขาไม่ได้มีใจให้เปาแค่นั้นเองเปาก็เลยต้องโดนแบบนี้
อันนี้เปล่าพี่เขาอยากได้แฟนเขาไม่อยากได้พ่อ
จริงเหรอครับ
นะครับ
หรือเปล่าพี่
โอ้โห โอ้โห
พี่พูดโอ้ยพี่เปาพี่เปาพี่ไปเถอะพี่พี่เปายิ่งอยู่ยิ่งเจ็บ
แล้วเดี๋ยวผมมาหาทุกทุกวันนะครับว่ามาทุก
พี่เปา
ได้ได้
วันเลยไหมครับ
พี่พี่เปาพี่เปาถอยเดี๋ยวนี้เลย
คุณมาทุกวันไหมอ่ะ
ผมเดินไกลเนี่ยพี่พี่เปาผมเดินไกลเลย
คุณคุณแอดมินมาทุกวันไหมครับเอ้ยคุณไข่หวาน
ทุกวันค่ะทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ โอ้ครับอืมครับผมจะมาทุกวันครับ
ครับครับ
ไปแล้วนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับครับ โอ้โหพี่เปากูสตันเลยเขาไม่อยากได้เขาอยาก
พี่เปาพี่
เออ
เปาพี่
มึงก็พูดแรงเกินหักหน้าพี่กูเกิน
คุยเฮียอะไรวะกูทำอะไรผิดวะ
เออพี่บาเลนหักหน้าพี่พี่ชายพี่เกิน
ไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะ มันกูผิดตรงไหนอ่ะคือรู้จักกันมาเป็นปีแล้วเว้ยกูก็คุยกับเขาปกติไม่เคยลามปามไม่เคยจีบไม่เคย
ไม่หมายถึงพี่วาเลนน่ะ
ไม่รู้ไอ้วาเลนช่างมันเถอะแต่ว่าแบบกูไม่เคยลามปามไม่เคยอะไรเขานะเว้ย
ไม่เขาอาจจะอยากนับถือพี่เป็นพี่หรือเปล่า
เขามีอาเขาจะมีมีสเปคหรือเปล่า
เขาอาจจะแบบนับถือพี่เป็นพี่ไงไม่อยากให้พี่เป็น่แฟนใช่
ใช ใช่
ก็อาจจะไม่มีใจพี่
เขามีผัว
อืมเขาอาจจะแค่มีแค่เน็ตอะ มีแค่ตา
เน็ตคือ
มีเน็ตอะ
ฮะ
เดี๋ยวหันที่โทรเลยกู
เขาไม่ได้มีใจไงเขามีแค่เน็ต
ใช่พี่ไปพี่เราไปเถอะพี่พี่ชาย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุยเองพี่ เนาะ
โอ้โห
อืมไอ้เหี้ย
เฮียเสียใจว่ะทำไมวะไม่เขา
<laughs>
งอม
โอ้ยเฮียเฮ้ยแม่งหงุดหงิดว่ะ
ผ่าผ่าค้างคายไอ้เหี้ย
เออ
งอม
ตั้งแต่คนถามค่ะบางบอลมีแฟนแล้วพี่เปามีแฟนแล้วตอติยังไม่มี
มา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 เดี๋ยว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 ผมเล่าให้ฟัง
ขออนุญาตถ่ายเก็บเอาไว้นะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ขออนุญาตถ่ายเก็บไว้ก่อน
โอ้
ขึ้นมาขึ้นมาพอแล้วพอแล้ว
ขออนุญาตถ่ายเก็บไว้ ขออนุญาตถ่าย เก็บไว้นะครับ เอาไปนอนฝันเลยแหละ
ก็เขามีใจให้พี่ต๊อดเนี่ยพี่เปาแค่นั้นแหละ
ปะปะ
แล้วพี่ต๊อดได้เอาง่ายหนึ่งในสี่ห้องนั้นพี่ต๊อดจองนั้นหนึ่งห้องใช่ไหมพี่ต๊อดพี่ไอ
แบบนี้ ถูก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 
พี่เปาพี่ไม่ต้องเครียดพี่ไปพี่เราเป็นได้แค่พ่อเขาแหละไป
มาพี่
พ่อพ่อมึงอะ
พี่เป็นตาผมเหรอ
<laughs> พอ